สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเล่าฝันพารวยและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ปังก็มีความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิม วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมแล้วนะคะ พรุ่งนี้หวยจะออกแล้วเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้ากว่าๆ ยังไม่ได้นอนเสียงอาจจะไม่มีนะคะ เพราะว่า ปังนั่ง เขียนฝันแล้วก็ทำฝันได้หลายชั่วโมงแล้ว เดี๋ยว เอฟ ซี บ่นไง รอโค้งสุดท้าย สง <laughs> สงสาร เอฟ ซี อ่ะ ถ้าไม่ทำไอเราก็ง่วงนอนนะ แต่มันก็อดไม่ได้อ่ะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็มีวันนี้ วันนี้มีตัวเลขเพิ่มเติมมา หลังจากที่ นั่งทำฝัน แล้วก็ มีฝันเพิ่มเติมของตัวเองด้วย ก็เริ่มจากฝันแรกเลยนะคะ ผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบแปด ฝันเห็นยายขายรองเท้ากับหลานข้างทางน่าสงสารมาก ยายตาบอดข้างหนึ่ง เป็นรองเท้ามือสอง แล้วเรากับเพื่อนก็จอดซื้อ ถามยายว่าราคาเท่าไหร่ ยายบอกว่าหลักสิบ เราเลยซื้อมาสองคู่ ยายบอกว่าแปดสิบลูก เรายื่นเงิน แบงค์ร้อยให้แล้วบอกว่าไม่ต้องทอน ยายแกดีใจมาก ในฝันถนนที่แกขายเป็นถนนจะเข้าไปในตัวอำเภอข้างๆเป็นทุ่งนา ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบแปด ฝันว่า มีคนมาถามเลขบัตรประชาชน แล้วมันออกจริง เอ่อ วันนั้นหวยลาวมันออกไปแล้วเนอะหนึ่งสี่เจ็ด อันนี้เขาฝันเมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดเมื่อวันศุกร์ไหมอะ มันจำไม่ได้หวย โอ้ไม่ใช่ดิวันมันออกตั้งแต่วันพุธเนาะอันนี้เขาฝันเมื่อวันศุกร์ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้า ฝันว่าเราเนี่ยคิดเงินให้ลูกค้า ยอดแรกห้าร้อยยี่สิบ แต่เราจะบวกสินค้าตัวอื่น เครื่องคิดเลขดันบวกไม่ได้ เรากดบวกแต่ผลลัพธ์เป็นเลขที่ลดลงไปอีก พอเราจะเอากระดาษมาคิดเลขแทนแต่เราก็เขียนไม่ได้ เราเลยบอกลูกค้าว่าเอาห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทพอ ในใจก็แอบรู้สึก ผิดว่าอาจจะไม่ได้กำไรเพราะราคาของมันน่าจะแพงกว่านี้ ไม่มีเสียงแล้ว <laughs> เสียงแห้งแล้ว ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สามสิบฝันว่าเพื่อนขายลอตเตอรี่ต่อให้ชุดใหญ่มาก เลขหกห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สามสิบฝันว่างูเห่ากำลังแผ่แม่เบี้ย ข้างๆงูมีธูปตัวเลขสามสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สามสิบฝันว่าน้องที่เสียมาบอกเลขสองสองเจ็ด เขาบอกเลขตัวใหญ่มาก เป็นตัวสีแดงนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สามสิบฝันว่ามีคนบอกเลขศูนย์เจ็ดสาม เขาบอกว่าอย่าลืมนะ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ แล้วมีคนบอกว่าถ้าอยากได้เงินแสน ให้ซื้อเลขสี่ห้าหกแล้วก็สองหก ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สามสิบ ฝันเห็นเลขหลังพระพุทธรูปเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดสี่ อันนี้ อันนี้ปังฝันเองนะ ปังฝันเมื่อตอนเช้าวันที่ วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าตอนเช้าอ่ะ ปังฝันว่า เอ่อ ปังอาจจะขึ้นไปเอาของบนบ้าน ต้อง ต้อง ต้องเข้ารูอ่ะ เป็นรูกลมๆใหญ่ๆอ่ะ แบบพอดีตัว ต้องแบบปีนขึ้นไปในรูนั้นน่ะ เพื่อที่ไปเอาอะไรก็ไม่รู้กลมๆอ่ะ เอามาทำอะไรก็จำไม่ได้ เสร็จแล้วลูกค้าไลน์มาบอกว่าขอซื้อเฟซสองตัวพันห้า ไอ้ปังก็ไม่แน่ใจว่าตัวละพันห้าสองตัวหรือว่าตัวละพัน อืม สองตัวพันห้า ปังก็เลยจะเปิด MacBook ดูว่ามันมีของไหม เอ่อ เสร็จแล้วมีผู้หญิงอ่ะ เขาเดินมาใส่เดรสสีดำแขนกุด เขามาซื้อของที่ร้านค้าใกล้ๆกับที่ปังนั่งทำงานอยู่ แล้วเขาก็กำลังเดินขึ้นบ้าน ปังก็ส่งยิ้มให้เขา เสร็จแล้วพ่อก็มานั่งลุ้นหวยข้างๆปาง แต่ว่าปังจำไม่ได้ว่าแกฟังวิทยุหรือว่า ดูในโทรศัพท์ ตอนตอนที่ว่าเขาประกาศหวยออกอ่ะ ปังรู้แต่ว่าพ่อถูก แล้วตัวปังก็ถูก ปังก็ห่วงคำนวณว่า เออ ปังซื้อไปกี่บาท ปังถูกกี่บาท เออเหลือกำไรกี่บาท แล้วห่วงห่วงคิดตรงเนี้ย ไม่ได้ไม่ได้จำตัวเลข เสร็จแล้ว แม่เลี้ยงอ่ะเขาก็เดินมา เขาก็ถามว่าถูกหวยป่าหวยออกอะไร ปังก็นั่งคิดเฮ้ยข้างล่างมันออกเจ็ดเก้าเราไม่ได้ซื้อเจ็ดเก้าแล้วเราถูกเลขอะไรวะ คือเราต้องถูกข้างบนแน่เลย แต่มันนึกเลขไม่ออกว่าถูกเลขอะไร ปังก็เลยจะเปิดไลน์ จะเปิดไลน์เข้าไปดูว่าหวยออกอะไร นี่มันเข้าไลน์ไม่ได้ ปังก็เลยเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ว่าหวยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา มันก็ขึ้นเลขมาเลย ห้าห้าสามหนึ่งแปดสอง ปังก็คิดต่อแล้วสงสัย มันออกเลขอะไรแน่ แล้วถูกเลขนี้เหรอ ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะออกเป็นเจ็ดศูนย์หรือเปล่า ปังถูกเจ็ดศูนย์หรือเปล่า เอ๊ะทำไมกลายเป็นเลขนี้ ก็นั่งสงสัยอะ นึกไปนึกมานึกได้ว่าอ๋อ เรื่องจริงอะเราซื้อสองแปดแปดสองไว้ เราน่าจะถูกสองแปด อันนี้แค่ความฝันเนาะ แล้วก็ต่อมา ผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สามสิบ ฝันว่ามีคนคืนเงินให้เรา แบงค์พันทั้งหมดเก้าใบ เขายื่นคืนให้เราสามครั้ง ครั้งละสามพัน แต่เราอะเลยคืนเขาไปสองพัน เหลือไว้เจ็ดพัน แต่แปลกอย่างหนึ่งมีแต่แบงค์ขาดขาด ต่อมาพี่หญิงฝันฝันว่าพ่อแฟนให้คนมารื้อบ้านเรา บ้านเลขที่สามสิบหกทับสอง ต่อมาพี่หญิงฝันฝันว่าเด็กพูดห้าศูนย์เก้ากับด้วยเก้าศูนย์ห้า ก็เลยเดินไปซื้อหวยลาว แต่เพื่อนบอกว่ารอไทย ต่อมาพี่หญิงฝันฝันว่าไปซื้อของเขาคิดตังห้าร้อยเก้าบาท ต่อมาพี่หญิงฝันว่ามีคนตะโกนบอกเลขหกเก้าล่างล่างล่างนะ อย่าลืม ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่แปดฝันว่า นั่งลุ้นหวยไทยเขาบอกจำได้แค่สามตัวท้ายเนาะ หนึ่งศูนย์เจ็ด ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่แปด ฝันว่าแฟนถือของเซ่นไหว้ เราเห็นจานกับข้าวมีตัวเลขเต็มจานเลย เลขหกศูนย์ศูนย์ ต่อมา ผู้หญิงฝันเขาฝันว่าเรากับแฟนเนี่ย ขับรถจะไปไหนสักที่แล้วมีคนเข้ามานั่งในรถเราฝั่งคนขับเหมือนจะขโมยรถ แล้วก็บีบแตรรถเราในฝันเนี่ยเรากลัวเขาขโมยรถเราไปได้มาก ทะเบียนรถ แปดสองศูนย์แปด เอ่อในงวดเนี้ย อันนี้เป็นฝันเดียวที่ปังชอบที่สุด เพราะว่าตั้งแต่ทำฝันมาถ้าเขาฝันว่า รถเสียงดังแต่รถดัง ออกออกชัวร์ออกแน่นอนนะคะปังชอบฝันนี้มาก ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบแปด ฝันเห็นแม่ที่เสียไปแล้วมาบอกว่า ให้ตักแกงหน่อไม้ใส่ชะอมแบ่งให้คนอื่นหนึ่งถุง แล้วอย่าลืมเอารถไปเติมน้ำมันด้วย เขาบอกรถจักรยานยนต์ทะเบียนสี่ห้า ต่อมาพี่หญิงฝันวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้า ฝันว่ามีผู้ชาย จะแอบเอารถเก๋งเราไปส่งพระสงฆ์สี่รูป แต่เราเห็นก่อน เขาเลยให้เราไปส่งพระแทน พอเราขึ้นรถพระบอกว่า ให้ไปส่งที่โรงพยาบาล ทางเราก็ ทางไปก็ลำบากถนนเป็นหลุม มีน้ำขังเยอะแยะ แต่ยังไปไม่ถึงโรงพยาบาลก็ตื่นก่อน ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบแปด ฝันช่วงประมาณตีห้า ฝันว่ายืนรอพระกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนเพื่อจะใส่บาตร ระหว่างรอนั้นน่ะได้เพื่อนจดเลขสามตัว ลงบนกระดาษเป็นเลขหนึ่งเก้าเจ็ด แล้วบอกเพื่อนว่าพันคูณพันไปเลยมึง ในฝันมั่นใจแบบมากๆว่าจะออกเลขนี้ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ปังเล่าแค่นี้ก่อนเดี๋ยวปังจะ ไปบอกตัวเลขเพิ่มเติมในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวฝันมันจะเยอะเพราะว่า ยังมีความฝันที่ยังไม่ได้เล่าอีกนะคะก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ